การส่งเสริมและพัฒนาศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยร่วมกับเครือข่ายประชาธิปไตยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตรงนี้นะครับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่วสามศูนย์หกแปดลงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีแนวทางการส่งเสริมพัฒนาศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยอย่างไรนะครับ ตามที่กระทรวงมหาดไทยได้แจ้งท้องถิ่นจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อสนับสนุนการดำเนินการของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตามหน้าที่และอำนาจของท้องถิ่น และกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้แจ้งบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือการสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแก่ประชาชน ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นศึกษาและพิจารณาดำเนินการตามแนวทางความร่วมมือตามบันทึกข้อตกลงรวมทั้งขอความร่วมมือจังหวัดเตรียมสนับสนุนการขับเคลื่อนบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือระดับนโยบายการเสริมสร้างความเป็นพลเมืองคุณภาพ และความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขระหว่างกระทรวงมหาดไทยกับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง และขอให้นายอำเภอแจ้งเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลพิจารณาเตรียมการและดำเนินการตามบทบาทหน้าที่และภารกิจในส่วนที่เกี่ยวข้องนั้นนะครับ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้ประชุมร่วมกับคณะอนุกรรมการด้านการส่งเสริมพัฒนาศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยร่วมกับเครือข่ายประชาธิปไตยของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง โดยได้สะท้อนปัญหาการดำเนินงานระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบางแห่งในพื้นที่ เช่นการดำเนินการจัดประชุมการฝึกอบรมสัมมนาหรือดำเนินโครงการกิจกรรมของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดหรือศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบางแห่งเนี่ยยังไม่ได้ให้ความร่วมมือ ส่งผู้แทนเข้าร่วมประชุม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบางแห่งมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นกรณีแทนตำแหน่งที่ว่างหรือกรณีมีการเลือกตั้งใหม่ ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยไม่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมกับท้องถิ่นในการรณรงค์เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้คนในชุมชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยไม่ทราบว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีแผนงาน โครงการ กิจกรรมใดที่บรรจุอยู่ในแผนพัฒนาท้องถิ่น และได้มีการตั้งงบประมาณเอาไว้ในข้อบัญญัติ เทศบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับการสร้างความรู้ความเข้าใจกับประชาชน เกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การส่งเสริมการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชน การส่งเสริมการสร้างวิถีชีวิตประชาธิปไตย ในหมู่บ้านพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย หรือโครงการในลักษณะเดียวกันที่อยู่ในหน้าที่และอำนาจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทำให้ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยไม่ได้บูรณาการทำงานร่วมกันในพื้นที่ ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้การขับเคลื่อนบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือการสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแก่ประชาชนเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพจึงขอให้จังหวัดแจ้งนายอำเภอทุกอำเภอและท้องถิ่นทุกแห่งให้ความร่วมมือพิจารณาดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ ดังนี้นะครับ หนึ่ง ให้ ท้องถิ่นสนับสนุนการดำเนินการของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตามหน้าที่และอำนาจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพิจารณาบรรจุแผนงานโครงการประจำปีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อให้การดำเนินการตามกิจกรรมของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยโดยเฉพาะโครงการหมู่บ้านพลเมืองวิถีประชาธิปไตย ส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามแนวทางวิถีประชาธิปไตยและส่งเสริมให้ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยเป็นแหล่งส่งเสริมความรู้ประชาธิปไตยของหมู่บ้านตำบล สาม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพิจารณาสนับสนุนการดำเนินการตามแผนงานโครงการของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตามหน้าที่และอำนาจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สี่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมดำเนินการประชุมฝึกอบรมสัมมนาและกิจกรรมของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด หรือศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยรวมทั้งขอความร่วมมือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยขอให้โดยให้ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยได้เข้ามามีส่วนร่วมกับโครงการกิจกรรมที่บรรจุอยู่ในแผนพัฒนาท้องถิ่นและได้มีการตั้งงบประมาณเอาไว้ในข้อบัญญัติเทศบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับการสร้างความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชนที่เกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขการส่งเสริมการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนการส่งเสริมการสร้างวิถีชีวิตประชาธิปไตยในหมู่บ้านพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยหรือโครงการในลักษณะเดียวกันที่อยู่ในหน้าที่และอำนาจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็คือ รายละเอียดในหนังสือของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริม การพัฒนาศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยร่วมกับเครือข่ายประชาธิปไตยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะครับ